กราบสวัสดีนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมผู้ฟังนะครับ ก็เข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวฮิปโปนะครับวันอาทิตย์ที่
ครับ
31 มกราคม พุทธศักราช 2564 นะครับ วัน เวลา 10:29 น.ครับ พบกับณัฐชนน หมีเอี่ยม
และผมนายมนัส หมายมั่น
นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการตัดต้นไม้คือต้นอะไรครับ
ต้นเต่าร้างครับ
นะครับ ต้นเต่าร้างนี่หายากนะครับ เราก็จะมีผู้บรรยายภาคสนามนะครับก็ผู้บรรยายท่านนี้ครับ
ครับ
ผมจะกล่าวประวัติเขาเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ
ครับ ครับ
หลังจบคลิปนี้หลายท่านคงกลับไปหลับนิทราอย่างมีความสุข
ครับ
แต่พวกเราครับ ยังคงต้องเดินทางต่อไป
ใช่ครับ
และต่อไปไม่สิ้นสุดครับ ขอให้มีความสุขมากๆ เวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้วครับผม
ครับ
ณ แหล่งนี้ที่พักจิต ณ แหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณ แหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด ณ แหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เราครับ
ครับ
ท่านจะได้พบกับ ผู้บรรยายขวัญใจแฟนนักฟัง
ครับ
ที่ท่านให้การรอคอยครับ
ครับ เขาคนนั้น
ฟ้าได้สร้างเขามาเพื่อบรรยายกล่อมท่านโดยแท้จริง
ครับ
นะครับ ฟ้านะครับ ฟ้าได้สร้างเข้ามา แล้วแฟนนักฟังนักดูทั่วฟ้าเมืองไทยครับ
ครับ
ต่างยอมรับ
ครับ
ให้เขานั่งอยู่บนบัลลังก์ใจเป็นเวลาอันยาวนาน
เขาคนนี้เนี่ย
แม้ว่ามีอยู่หลายครั้งครับท่านผู้ดูผู้ฟังครับ มีมรสุมร้ายพยายามกระหน่ำแล้วกระหน่ำอีกเพื่อจะให้ท่านผู้บรรยายหนุ่มผู้นี้ต้องดับแดดิ้นไป
ครับ ครับเพราะว่า
แต่นะครับ แต่มีความเป็นนักสู้ครับท่านผู้บรรยายผู้นี้
ใช่ครับ
และมีชีวิตที่ยึดหลัก เป็นความจริงเป็นที่ตั้ง
ครับ เพราะว่าเขา
เขาจึงรอดพ้นจากภัยพิบัติอันตรายเหล่านั้น
ครับ ครับ
โดยปริยาย
ใช่
นะครับ ปีแล้วปีเล่าปีเก่าปีใหม่ งานวิกงานวัด
ครับ
บ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลครับ ที่เขาสัญญาไว้ต้องไปพบกับท่านผู้ดูผู้ฟังด้วยทุก
เขาเนี่ยเป็นคนที่
สถานที่ไป
อ๋อ
ชมกันทุกสถานที่นะครับแต่เวลาที่ท่านเป็นของเขานั้น
ครับ เขาเป็นคน
หายากลำบากครับ
ครับ
เขาต้องช่วยพ่อแม่ ปั้นโอ่ง ที่ตำบลโคกหม้อ อำเภอโพธิ์ต้นจังหวัดลพบุรี
จังหวัด ครับ
ช่วยพ่อแม่บิดามารดาปลูกพืชผักสวนครัวและก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำแทบล้มประดาตาย
ครับ ปั้น
แฟนผู้ดูผู้ฟังที่เคยเคารพ
ทำงาน
ทุกคนครับ
ครับ ครับ
ขอให้ทุกท่านเปิดสี่ห้องดวงใจของท่าน ว่างสำหรับเขาเสมอเสมอหรือยังครับ
ครับ
ถ้ายังไม่ว่างช่วยเปิดรับผู้บรรยายหนุ่มท่านนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่าเขา
ก็สำหรับผู้บรรยายผู้นี้นะครับ ก็ช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกท่านเปิดรูทวารทั้ง9ได้แต่ตาหูจมูกปากทวารหนักและทวารเบา
ครับ
เชิญท่านพบกับ นักบรรยายไทย ขวัญใจคนเดิม
ครับ
อนุพงศ์ สินชนะ
ครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลายคนมีคำถามว่า
เราทำ
ไม้ระนาดเนี่ย ทำมาจากอะไร ท่านผู้มีความรู้ครับ กรุณาด้วยช่วยบอกพวกเราหนะครับ ไม้ระนาดที่ทำมาจากไม้อะไรได้บ้างครับ
ครับไม้ระนาดนะ ก้านเนี่ยก็ทำ ไม้ไผ่เนี่ยทำได้ไม้ไผ่สีสุก ไผ่บงหรือไผ่ตรงก็ทำได้ ไม้ไผ่และอีกอย่างก็เนี่ยเต่าร้างแต่นี่จะ หายากหน่อย
ครับผมอันนี้คือต้นอะไรครับ
ต้นเต่าร้างครับ
เต่าร้างอันนี้จะทำไม้ระนาดใช่ไหมครับ
ครับทำไม้
มีนอกจากไม้ระนาดไหมครับที่จะทำเนี่ย
ไม้คล้องก็ทำได้ครับดูที่ดูนั้นน่ะดูส่วนนั้นน่ะ
โอ้ ครับ อ้าวท่าน
ตรงนี้
จากรายการครัวยกโคตรครับ คุณคิดว่าต้นนี้
เอาเลยพี่ขึ้นไป
สามารถทำอะไรได้ไหมครับ
ทำไม้ระนาดทำไม้ค้องอะ
แล้วเกี่ยวกับอาหารคุณสามารถเอาไปทำได้ไหมครับ
ไม่ได้อะ
ไม่ได้แล้วครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
แบบเอาไม้ไปต้มแล้ว
นี่
เอาไปทอดได้ไหมครับเนี่ย
ทำผัดเผ็ดเต่าร้านนะ
โอเคครับท่านผู้มีความรู้ครับ
นี่
นี่ครับ
ในขอบที่ใช้เนี่ยส่วนที่ใช้ได้เนี่ยคือขอบมันนะ เห็นไหมบริเวณส่วนเปลือกมันนะแต่อันนี้ไส้มันใช้ไม่ได้
ครับ
นะไส้มันจะสั่วอันนี้จะแข็งดำๆเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวหั่นเป็นท่อนไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเลื่อยวัดขนาดแล้วก็เลื่อยอีกทีนึง
ครับผม ระวังเท้าด้วยนะครับ
ดึงไม่ออก
เลยนะครับการเข้าป่าแบบนี้ต้องป้องกันหรือว่า
ไม่ข้างไหน
บอกผู้ปกครองอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
ที่เราตัด ไม่ขาดหรอ
ก็นะครับต้องขอบคุณผู้บรรยายข่าวนะครับคุณอนุพงศ์สิงห์ชนะนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันกับข่าวช่องฮิปโปของเราก็เวลานี้ก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมผู้ฟัง
ครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับตั้งแต่เปิดรายการมาเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้พูดเลยนะครับ
ครับ อ๋อไม่ได้พูด
ครับ
เชิญครับเชิญครับ
คือเอางี้นะครับผมจะมาสรุปเลยนะครับเรื่อง
ครับ
วิธีการทำไม้ระนาดเนี่ยการหาต้นเต่าล้านนะครับ
พี่ครับ
ครับ
ครับ
ใส่เข้าโฆษณาครับพี่
ครับ
โฆษณา
รายการของเราก็ขอจบเพียงนี้ครับกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ณ.เอี่ยมศิลป์ทีมงานดีมีคุณภาพ เจ้าภาพประทับใจในราคาที่ย่อมเยาต้องปี่พาทย์ ณ.เอี่ยมศิลป์พร้อมรับใช้บริการทุกท่านในราคาถูกแสนถูก มีทั้งกลองยาว และปี่พาทย์ รับทั้งงานมงคลและอวมงคล เช่นงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่เปิดสถานที่ใหม่งานฉลองต่างๆ งานแห่ต่างๆ งานบุญต่างๆ และงานศพ อย่าลืมติดต่อ 0927728209 หรือ 0982563202 หรือ Facebook ณัฐชนน หมีเอี่ยม